ซูโม่กิ๊กตามหาบ้าน เก็บข้าวของพลิกจังหวัดหา ซูโม่กิ๊กตามหาบ้านที่สุพรรณก่อนเลี้ยงกบเลี้ยงวัวกับสะใภ้สองสามีภรรยา เปา เปาวลี กับเอิร์ธทายาทซูโม่กิ๊ก เผยคลิปน่ารักน่ารักสไตล์ครอบครัว ขณะขับรถไปสุพรรณ ซูโม่กิ๊กเก็บข้าวของมุ่งหน้าหาบ้านริมน้ำสุพรรณบุรี ทางช่อง ยูทูป เอิร์ธเปาแฟมิลี่ โดยเอิร์ธขับรถพาภรรยา พร้อมทั้งพ่อกับแม่ไปตามหาบ้านย่าที่สุพรรณ ซูโม่กิ๊กบอกว่า ย่ามีที่อยู่สุพรรณ ต้องไปดูก่อนว่าตรงไหน มาครั้งสุดท้ายหลายปีแล้ว หลงไปหลายรอบ กว่าจะตามหาบ้านคุณย่าเจอ โมเมนต์อบอุ่นเฮฮา น่ารักตามสไตล์ของบ้านนี้จริงๆ ก่อนจะมุ่งหน้าไปบ้านลูกสะใภ้ที่สุพรรณ พาสถาปนิกอย่างซูโม่กิ๊กมาด้วยแบบนี้ พร้อมทั้งไปดูที่ปลูกบ้านลูกๆ ดูบ้านพ่อแม่เปา เลี้ยงกบ เลี้ยงวัว โดยพาไปดูพื้นที่กว้างที่สร้างบ้านเอิร์ธเปาเร็วๆนี้ เปาบอกว่าเตรียมพื้นที่ไว้ปลายปีนี้จะได้ปลูก ซูโม่กิ๊กบอกด้วยว่าเดี๋ยวต้องมาใหม่ เพราะฝนตกไปครึ่งหนึ่งวันนี้ ล่าสุดแววว่าซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญ ยังไฟเขียวผ่านตลอด ยกลูกชายสุดเลิฟ เอิร์ธการให้เป็นลูกเขยเมืองสุพรรณบุรี เตรียมยกสำมะโนครัวประชากรไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุพรรณบุรีกันถาวร งานนี้สาวเสียงเหน่อเจ้าเสน่ห์เปา เปาวลี พร้อมเมาท์มอยเรื่องชีวิตคู่หวานๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา แบบหวานแหววสุดๆ หนูแหม่มสุริวิภา เมาส์กันว่าเปาวลีชอบใช้คุณหนูเอิร์ธไปลุยทำสวนทำไร่ เปา เปาวลีกล่าวว่า เอิร์ธเขาเป็นคนลุยนะคะ เอิร์ธมาดเขาเป็นคุณหนู แต่ว่าเขาเป็นคนลุยกินได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างเลย คือทุกครั้งที่กลับมาจากบ้านที่สุพรรณ พ่อกิ๊กเขาก็จะแซวว่าไปทำไรมา กลับมาดำกันอีกแล้ว คอไหม้เลย เขาจะทักลูกชายเขา เอาลูกเขาไปกระทำย่ำยี คือจริงๆมันเป็นอะไรที่เอิร์ธชอบมาก ปลูกต้นไม้ไปช่วยพ่อหนูเลี้ยงวัว เหวี่ยงแหอะไรแบบนี้ หนูแหม่มกล่าวว่า ช่วงนี้กลับสุพรรณบุรีบ่อย เพราะว่าอยากไปอยู่ที่นั่นถาวร เปากล่าวว่า เป้าหมายนี้ความแรกเป็นความคิดของเปากับเอิร์ธก่อน ตอนนี้จะไปทำฟาร์มของตัวเอง ปลูกบ้านหลังเล็กๆของตัวเองที่สุพรรณ ตอนนี้รอให้ดินมันเป็นเซ็ตตัว อนาคตเผื่อลูกเผื่อเด็กๆด้วย ความตั้งใจเอิร์ธเลยคือว่าเขาอยากเลี้ยงวัว แต่ส่วนของหนูหนูชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน ก็อยากมีสวนผักของตัวเอง ทุกวันนี้กลับบ้านก็จะเป็นสวนของคุณแม่ คือตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสร้างบ้านเป็นของตัวเองด้วย